สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ gotoandstop กันนะครับ ขั้นแรกนะครับไปที่ไฟล์ New ให้เราสร้างงานขึ้นมาก่อนนะครับ เลือก Standard นะครับผม ต่อไปนะครับให้เรานำรูปเข้ามานะครับ Import Import to Library เลือกรูปมาสี่รูปนะครับ ต่อไปนะครับให้เราหน้าแรกครับเฟรมแรกเราจะใส่เป็นสารบัญนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนฟอนต์ก็ตรงนี้นะครับ ขนาดก็ตามนี้นะครับผม ต่อไปให้เรานำรูปเข้ามานะครับ โดยเราจะใส่แต่ละเฟรมนะครับ โดยการคลิกขวา insert blank key frame นะครับ แล้วก็นำรูปเข้ามาวางนะครับผม จัดให้เรียบร้อยนะครับ โดยทำเพิ่มอีกสี่เฟรมครับผมเมื่อได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมาที่หน้าแรกครับ ต่อไปเราจะสร้างปุ่มกันครับ ไปที่ insert new symbol และตั้งชื่อว่าเอาปุ่มนะครับ กดตกลงครับ เราใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Overtool นะครับ ในการสร้างปุ่ม เราจะเปลี่ยนสีนะครับ โดยนี่นะครับ เอาสีแดงนะครับ ต่อไปเราจะพิมพ์ชื่อตรงกลางนะครับ เราจะเขียนว่าบทที่หนึ่งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนสีนะครับ เอาสีดำนะครับ เราก็จัดให้พอดีนะครับผม ต่อไปเราจะเพิ่มที่ over นะครับไปที่ insert keyframe นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็นคำว่าคลิกนะครับ เราก็เพิ่มนะครับ insert keyframe เราก็กดกลับมาครับ แล้วเราก็เอาปุ่มที่เราสร้างเมื่อกี้ครับมาวางนะครับ กด Ctrl Enter ดูนะครับ ถ้าได้แบบนี้ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มครับ เราใช้ชื่อ layer ว่า action นะครับ เราใส่โค้ดตามนี้ครับ นี่ครับโค้ดปุ่มที่หนึ่งนะครับคัดลอกเลยครับผม เลขสองตรงนี้คือเฟรมที่สองนะครับ เมื่อเรากดปุ่มแล้วเราจะเด้งไปที่เฟรมที่สองตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้เราตั้งชื่อ แล้วชื่อวัตถุว่า next หนึ่งนะครับ เราก็มาตั้ง ชื่อปุ่มตรงนี้ว่า next หนึ่งนะครับ ลองกด Ctrl Ctrl Enter ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ปุ่มนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วก็จะมาที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ เราก็ต่อไปนะครับ จะเป็นการวิธีการเพิ่มปุ่มนะครับ เราจะไม่ใช้วิธีการ Copy ครับ เราจะ Duplicate นะครับผม เราก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ต่อไปคือปุ่มที่สอง นะครับ เราก็กดเข้ามาเพื่อแก้ไขนะครับ เป็นบท บทที่สอง นี่ครับ กดกลับมาครับ ลากออกมาครับ นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ ไปที่ Action นะครับ คลิกขวา Action ต่อไปเราจะใส่โค้ดนะครับ อีกอันหนึ่งคือ คือปุ่มที่สองครับ คัดลอกเลยครับผม นี่ครับ ปุ่มที่สอง เราตั้งชื่อว่า next สอง เลขสามตัวนี้คือมันจะไปที่เฟรมสามแล้วก็หยุดที่เฟรมที่สามนะครับ next สอง Ctrl Enter ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็จะเพิ่มให้ครบทั้งสี่ปุ่มเลยนะครับผม เมื่อกี้ที่โค้ด error นะครับ เพราะเราไม่ได้ตั้งชื่อตรงนี้นะครับ เราต้องตั้งชื่อว่า next สามนะครับ อันนี้ก็ next สี่ นี่ครับก็ไม่ error เลยนะครับผม เมื่อเราคลิกมาแล้วเราไม่มีหน้าย้อนกลับไปที่หน้าสารบัญนะครับ เราจะสร้างปุ่มนะครับ อีกปุ่มหนึ่งโดยตั้งชื่อว่าสร้าง layer มาก่อนนะครับ ตั้งชื่อว่า Home นะครับ โดย layer นี้เราจะสร้างปุ่มนะครับ เราจะให้มันแสดงขึ้นทุกเฟรมเลยนะครับผม โดยเราจะ duplicate จากปุ่มนี้มานะครับ เราจะเปลี่ยนชื่อว่า Home นะครับ นี่นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า Home ครับผม อ่า นี่ครับ แล้วเราก็ลากมาตรงเฟรม Home นะครับ ต่อไปเราจะเอาโค้ดมาใส่นะครับ ใส่ที่ Layer Action นะครับ นี่นะครับ ปุ่ม Home โดยปุ่ม Home เราตั้งชื่อว่า btn Home นะครับ ไปที่ปุ่ม Home ตั้งชื่อว่า btn Home ลองกด Ctrl Enter นะครับ นี่ครับ เมื่อเรากดที่บทที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมีปุ่ม Home ให้ย้อนกลับมาหน้าสารบัญนะครับ แล้วเราก็เสร็จสิ้นครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม